มันไม่ติดหรอไม่ติดแล้ว
วันนี้อยู่บ้านเสียบันเทิงครับ
ไม่มาคนแค่บอกดิ
เอ้ยมาขั่วหนูให้นี่
อ๋อแต่กูเลย ไอ้นี่ เดี๋ยวกูดิ
ขั่วหนูบ้านนี้ใส่พริกแกงบนห่อหรือวะ
หา ใครตั้งนาน
หอยลวด ขั่วบ้านหอยลวด กินเผ็ดไม่ได้ แต่นี่ผมกินเผ็ดไม่ได้ครับเดี๋ยวจะขั่วเลยนี่มันลวนไว้แล้วครับ ไม่แล้ว น้ำมัน
แกให้ผม
พริกแกงบนห่อเลยนะ
มันเลย
แม่ พิษเหรอวะ
ไม่กว่าจะหาได้ต้องกินให้หมดทั้งนั้นเนี่ย
ขั่วไปหอยใส่พริกแกงนิดเดียวเลย
โอ้โหนึงแต่กินสามวันเลย
ถ้าผมไม่เป็นที่แล้ว ก็ไม่ได้เลย
อืม ผัดพริกแกงก่อนครับ ขั่วหนูแบบสับละเอียด
พูดบอกเขาได้ไหมว่าไอ้คนที่ชกกลับเอามาคืนนึงว่ะกลับหายดามาคืนดิบอกมันจะ
บอกตัว ใครโชกกลับมันนี่นะ
เออ เออกลับหายเป็นสิบอัน
กับดักหนูก็ไอ้ ไอ้นั่น
ไอ้คนที่เห็นที่ดูน่ะบอกกันนะ
คนที่ดูน่ะ ไปหาซื้อกลับเอาเด้อ ผมก็
หมูห้ามชกเขาว่ะ
อืม ไปชกเข้ามาช่วย คนทำมาหากิน
เรื่องจบ
ไป ไม่มีใบกระเทียมใส่เนาะ
แต่เพียงงั้นเนี่ยมัน
บันหินน่ะ
คุยเออ
โอ้โห
ให้ตุ๊บไปวะ
ตอนนี้
หันมาหน่อย
เอาไปดู
ให้ตุ๊บไปวะ
เอาเรื่องพอแล้ววะ
รสดีไหมกูใส่น้ำปลาหลายแล้ววะ
นี่รถดี
ไม่ต้องเลย กล้องซูมมา ซูมมาในกระทะนี่ นี่ครับ ขั่วหนู จะมีใบกะเพราใบผักชีลาว แล้วก็ ใบ ใบอะไรวะ
ก็บอกว่าชีลาวแค่นั้นดิ
เนี่ย
ชีไทยเนี่ย
ผัดให้เข้าเครื่องครับ ต้องผัดแห้งๆเงี้ยครับ มันถึงแซ่บพี่น้อง
ด้วยเหรอ
ดูกูเที่ยงมึงอยู่ที่
หอยลวดมาเอ้ยหอยลวดกินไม่ได้หรอกนี่หอยลวดนี่ดูแล้วเนี่ยใส่พริกขนาด
บ้าน อยู่ข้างบ้าน อำเภออย่าง ผมยังไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่าง สองงานที่เราอยู่ในบ้านเลย หลังนี้สองสองเจ็ด
มา
ทำได้
อาร์ตไปพักมา
ไงยิบเลยฮะเออ
ช่วยชิมก่อนเลย
ลงยกไปเลย
ฮะ
เอาอะไรก่อน ไปพร้อมกันเนาะ
ใส่มาเลย สลัดแห้งๆเลย ใส่ใบพักครับใบกะเพรา
คนดู
ผักชีลาวใบกะเพรา
ต้องบูชา ไหนคนไหน
ที่แห้งๆเลย
เอก
มันตรงเนี้ย ฤดูกาลนี่
ไหนคนที่
ขั่วหนูบ่อยครับพี่น้อง
บูชา ไหนบูชา
ได้เมนูไหนทำเมนูนั่น
ก็ไม่เห็นมี ไอ้พี่ มาแล้ว ไอ้ตาฝั่งไหน
อืม สูตรโคราชแท้ รับละเอียด
จำ
วันนั้นขั่วใบหอยใส่น้ำมันส้ม
คนเดียวนะมาสองคน
อร่อยดีของมันเลย ใส่น้ำมันส้ม
บอกหาคนใต้คิดกินไม่ได้เป็นเก้า
ตัวแรกตัวนึง
โอ้ใบพักขันรสกับ
พี่ฟ้าแตกตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็น
กูยังไม่ได้ชิมเลยนะเอาถ้วยมาชิมเลย กูใส่น้ำปลาไปหลายครั้งเมื่อกี้เนี่ย
แม่งยิงแตกตัวนึงเรา
เนี่ยเนี่ยนู่นมึงก็ไม่เอาไปหลัง
ทำไมคนกากจังอ่ะ
บอกความจริง
ก็ต้องใช้รู้
ไม่หลัง
เชื่อป้ากูไม่รอด
กล้องดู
ก็ไป
ขั่วหนูครับ
มีหัวเลยจ้ะ
โอ้โหสุดยอด
หนูปีนี้กินยังไงก็อร่อยมัน
เอา เอาอาทิตย์ชิม
ไม่มีจิ้มเลย
ผักก็ขมผมก็เออเนี่ยคนเนี้ย คนผู้หญิงอ่ะ เอาคนไหนดีเป็น
จืด
พอดีพอดี เดี๋ยว
ได้ไหม
ได้ได้
มาจานมาเลย
ว้า อะไรมั้ง
อันนั้นเลย
เดี๋ยวเราเลยพี่น้อง อ่ะจานจานก่อน พลาดหรอก
อ่ะ มันตึง
มาหอม
นี่
ปีนี้ได้กินหลายรอบครับ
ระวัง
ขั่วหนู
อยู่ตรงประตูนะ จ่อยวอ ระวังหลังด้วย
ล่างเอาอันนั้นมาที่รู้ เอาผ้ามาจับกระทะออก
อ๋อไม่ยิงเลย
เหลวเต็มถาด
ตึงเกินอ่ะ
กี่ตัววะเนี่ย
ถูกนะ
ไม่อ่ะ
อ่า เอาหัวตัว
มันได้กี่ตา ฮะได้กี่ตาสี่ตา
น้ำใส่หน่อย
เอาไปแช่น้ำเลย มา เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ขั่วหนูสูตรโคราช ครัวอนาถาก็ครับพี่น้อง
ไม่ผิดหรอก
พี่ละ หาว่าไป
เอาจริง
เดี๋ยวผม ไป นี่ครับ
โอ้
มึงก็ไม่รอกล้องเลยนะ ก็น่าจะรอกล้องหน่อยขั่วหนูครับพี่น้องนี่ขั่วหนูสูตรโคราช
ฮะ
นี่พะโล้ชิมให้ดูนี่พะโล้
มันเป็นหน้าพ่อหนูกิน
อือหือ เรื่องอะไร คือคุย
เจ๊
เดี๋ยวผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ